เอาละครับที่นี่ก็คือสนาม Chang International Circuit นะครับ เรามาพบกับการแข่งขัน Moto2 ของก้อง สมเกียรติ จันทราสนามเจ้าบ้านที่ประเทศไทยของเราครับโอ้โห นี่ครับที่ grid start ครับผมโอ้โหผมก็จำชื่อนักแข่งไม่
Today is a perfect day for racing.
ค่อยจะได้ด้วยนะครับ
The sun is shining and temperatures are mild.
อลอนโซโรเปสครับออก grid start อันดับที่1นั่นเอง
Most of the riders unhesitatingly opted for the starting grid and the countdown begins for the lights to go out.
มาครับ มาที่ grid start เลย ครับ
Just a few more moments and the Thai Grand Prix will begin.
โอ้โหเบิ้ลเล้าใจกันเหลือเกินครับ ก้อง สมเกียรติ จันทรานะครับออก grid start อันดับที่เท่าไหร่ผมไม่แน่ใจ นะ อันดับที่22ครับโอ้มีทั้งหมด24โอ้โหนู่นนะครับข้างหลังมาเต็มเลยครับเพื่อนๆ โค้งแรกครับยังไงครับโอ้ยคนเยอะอ้าวมีคนล้มด้วยครับมีคนล้มด้วย ไปครับ โอ้โหมีแต่คันแรงๆครับเพื่อนๆ โอ้ยกระแทกกันมันเลยครับโมโตทูเนี่ย โอ้โห ไปไปไปครับยังมันนะครับ เข้าตรงกลางไปครับโค้งกลับรถโค้ง3โอ้ยมีโยกเลยครับมีโยกโอ้โห โมโตทูนี่มันขี่แบบเล้าใจกันเหลือเกินครับเอ้ยข้างหลังมาครับข้างหลังมา ไปครับโค้งที่4โอ้ยเข้าในอย่างสวยครับ ขึ้นมาอีกหนึ่งอันดับครับสำหรับก้อง สมเกียรติ จันทรา อันดับ19แล้วครับ ไปครับไป ตบในไม่ได้ครับไม่พอครับ โอ้โหแซงมาครับอีกหนึ่งอันดับ ผลตูดครับ โอ้ยขึ้นมาอีกหนึ่งอันดับครับ อันดับ15แล้วครับตอนนี้ เราจะเข้าสู่โค้ง12ครับ ได้ไหมอีกกี่อันดับจะได้ไหมขึ้นไปครับดันขึ้นไป โอ้ยเอาครับเข้าสู่ทางตรงหน้าเส้นสกิโอกาเซียใช่ไหมทางหน้าโอ้ย เกือบครับเกือบล้มตอนนี้ขึ้นอยู่อันดับที่10แล้วครับ โอ้โหอันดับที่1นี่อลอนโซโลเปสนี่ไปไกลเหมือน ไปไกลเหลือเกิน ครับลงไปครับ บานออกครับโค้ง3 แซงจากด้านนอก โอ้โหไล่จากอันดับที่22ขึ้นมานี่ เดือดมากครับขอบอก นี่สองคันหน้านี่ทีมเดียวกันนะครับอยู่อันดับ6อันดับ7เลย โอ้โหแล้วโดนกระแทกท้ายครับ อุ้ยเราไปแปะตูดเขานิดนึงครับทำให้เราเสียความเร็วครับ ครับออกจากโค้ง6มา โค้ง7ผ่านไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัวแต่มองหลังครับบานเลยนะครับ พับสุดไว้ครับ ตอนนี้ อยู่อันดับที่6ครับ สำหรับก้อง สมเกียรติ จันทรา แล้วก็กำลังจะเข้าสู่โค้ง12ครับดันลึกมาครับเพื่อนๆ นี่ อีกตูดได้มาอีกหน่อยนึงนะครับ แต่ดันถึงหรือเปล่า เหมือนจะไม่ถึงครับโอ้โหแต่ก็ได้เข้ามาใกล้นะครับ อุ้ยแสงจากด้านนอกมาครับ อ้าวทีมเมท เก่าของเรานะครับ อยู่ด้านหน้าครับไอโอกุระ ตอนนี้ไปอยู่ MT Helmet เป็นตัวเต็งด้วยนะครับโอ้โหดู IO ดิครับดู IO เข้าโค้งนะครับ แต่เรานะครับ เข้าได้ดีกว่าครับ ขึ้นมาแล้วครับอันดับที่3อันดับที่3ครับสำหรับก้อง สมเกียรติ จันทรา โอ้โหอันดับ3 3 4นี่ก็ไม่ยอมกันเหมือนกันนะโอ้โหพับในใส่เลยอะดู โอ้โห ไม่ใช่งานหมูนะครับ สำหรับการชิงอันดับที่3เนี่ย ไปครับไปครับ เราขึ้นไปข้างหน้าแล้วครับ ไปครับ ได้หรือเปล่าครับขออีกหนึ่งอันดับได้หรือเปล่า ขออีกหนึ่งอันดับครับเพื่อนๆ ไปครับได้มาอีกหนึ่งอันดับครับ อีกหนึ่งขอที่หนึ่งเลยได้ไหมที่หนึ่ง ดันไปครับเอาแปะในไปครับเอาโห ก้อง สมเกียรติ จันทราขึ้นมาเป็นผู้นำอันดับที่หนึ่งแล้วกำลังจะเข้าสู่โค้งสุดท้ายครับ โค้งที่12ครับ ไปครับน่าจะไม่มีปัญหาครับโอ้โหยกล้อเข้าเส้นชัยไปหนึ่งทีครับ โอ้โห สุดยอด
In a moment, we will move live to the Parc Ferme for interviews with the riders who made the podium.
โคตรมันเลยครับ
But in the meantime, let's take a look at the final standings of this Moto2 race.
ทั้งหมด 30 คันนะเพื่อน นี่ทีมงานครับ มาแสดงความยินดีกับ ก้อง สมเกียรติ จันทรา